กินหญ้าตามธรรมชาตินะครับหญ้าเยอะมากนะครับช่วงนี้ เป็นฤดูฝนนะครับผม อาลูกเข้านอน เข้าป่ากัน พาน้องช้างไปไว้ในป่านะครับ ที่หลับที่นอน ไปไปหาพ่อพันธุ์สิ พาน้องช้างไปหาหนุ่มๆนะครับ พ่อพันธุ์นะครับ สีดอนำโชคนะครับผม พ่อพันธุ์ลูกดกนะครับ สูงยาวเข่าดีนะครับ ก่อนที่จะเข้านอนก็ พาไปหาพ่อพันธุ์ก่อนนะครับผม เพราะว่าล่ามใกล้ๆกันนี่แหละครับผม อยู่ใกล้ๆกันนะครับ ดูท่าจะชอบมากเลยนะครับ น้องช้างของเรา ชอบตัวผู้นะครับชอบ ชอบหนุ่มๆนะครับผม วันนี้อากาศดีนะครับไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับ แต่กลางคืนยุงจะเยอะมากเลยนะครับผม จัสมินของเรานะครับ ชอบชอบหนุ่มๆแล้ว อยากมีน้องแล้วจัสมินของเรา อยากจะมีน้องช้างแล้วจัสมิน พ่อพันธุ์ลูกดกของเรานะครับ สีดอนำโชค สูงยาวเขาดีนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเล็กๆของเราด้วยนะครับผม สวัสดีครับ